อันนี้คือข้าวจีเนาะข้าวจีถ้าใครข้าวจีนี่ภาษาลาวมันข้าวเหนียวนะท่านผู้ชมแล้วมาเฮ็ดปิ้งปิ้งของข้าวจีเนาะบ่แม่นขนมปังอันใดท่านผู้ชมอันนี้ก็คือน้ำอ้อยสดนั่นเองเนาะกินให้เบิ่งได้
มันเงาะซอยจากโลดูอาย
นี่กับผู้สาวเนาะผู้สาวมีมีแต่ผู้งามตอนนี้เขาจะแม่นมักต้องนั่นเองนะผู้ชมเนาะตัวนี้หน่วยใหญ่ก็มุขเจ้าตัวนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อท่านผู้ชมโอ้ท่านผู้ชมโคตรคักเลยมักต้องไอ้นี่สวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asian Life in Laos ตอนนี้เฮากำลังอยู่ประเทศลาวนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้คอยกำลังอยู่เวียงจันทน์เนาะอ่ามื้อนี้เนาะตื่นขึ้นมานี่อากาศดีดีท่านผู้ชมเนาะโอ้ยคอยคิดว่ามีหลายๆคนอาจจะอิจฉาเนาะในตอนนี้เวลานี้เนาะเพราะว่าตอนนี้คอยได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนประเทศลาวของเขานั่นเองเนาะมื้อนี้เนาะคอยจะมารีวิวเวลาคอยมาเวียงมาอย่างเนาะคอยจะมาพักอยู่หม่องนี้เนาะนี่เป็นเฮือนอันโคตรงามเลยท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าขอบอกไว้ก่อนบ่เป็นเฮือนข่อยเนาะ <laughs> อันนี้เป็นเฮือนเอื้อยของข่อยนั่นเองเนาะบัดนี้เนาะข่อยสินะข่อยสิถ่ายบรรยากาศอันรอบๆเฮือนให้ทุกคนเบิ่งนั่นเองเนาะโอเคเนาะมาตามมาท่านผู้ชมอันนี้เป็นเฮือนเอื้อยข่อยเนาะเดี๋ยวข่อยจะถ่ายให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเฮือนโคตรงามเลยเนาะมีสระว่ายนอกว่ายน้ำเนาะตอนแรกมาฮะก็มานั่งกินเบียร์กินบาร์บีคิวอย่างแถวนี้เนาะอันนี้ก็คือมามาเอื้อยข่อยนั่นเองเนาะโอ้ท่านผู้ชมเฮือนเอื้อยข่อยงามงามเด้อโคตรอลังการเลยเนาะใครอยากมาเล่นน้ำอยากอยากมาลอยน้ำน้ำกับมาเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้อยู่เวียงจันทน์เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากมาลอยน้ำน้ำเนาะลมเย็นสบายท่านผู้ชมจะเป็นต้นหมอกต้นไม้เนาะต้นมะขามต้นมะม่วงก็เต็มเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเขาจะไปถ่ายบรรยากาศลุ่มลื่นเนาะท่านผู้ชมเนาะเอ่อนี่ก็หมากไม้เต็มเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ท่านผู้ชมอันนี้เขาห้องมากกันนะสุกแล้ววะนี่น่าจะสุกแล้วเนาะตัวนี้น่าจะสุกท่านผู้ชมอันนี้มากกันนะบ้านเขาห้องมากอย่างวะมักพิลาวะแต่ว่ามากภาษาอังกฤษเขาห้องมากเอ่อ pomegranate เนาะ pomegranate แม่นมากพิลาเด้อท่านผู้ชมเด้อผมว่าสิกินได้บ่เนาะ ว่าท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมอันนี้ก็มีต้นมักต้องกันเลยท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวค่อยจะแม่นมักต้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ มักต้องกับคักเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะกินมากนี่ให้ทุกท่านผู้ชมเบิ่งกัน ว่ามันบ่ทันสุกเถื่อท่านผู้ชม อืม มันบ่ทันสุกใช่เหรอท่านผู้ชม มันทันสุกแท้เนาะ อ่าท่านผู้ชมเนาะบรรยากาศเฮือนก็จะมีแบบนี้เนาะเขามาเอาขี้เหงื่อป่ะ โอเคโอเคใครนะ โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนั้นก็จะเป็นอันนะเฮือนชาวบ้านที่เขาเจ้าอยู่ข้างเฮือนเนาะ บรรยากาศโคตรดีเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็คือต้นมักน้ำนมนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ มักน้ำนมยามนี่บ่แม่นยามมันเนาะ เขาจะกินมักต้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ เดี๋ยวท่านผู้ชมมักต้องนะหลายๆเนาะ อยู่อ่าอยู่เมืองนอกเขาเจ้าขายแพงๆในหน่วยสิบกว่าดอลยี่สิบกว่าดอลเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เขาจะแม่นมักต้องนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้อยู่เมืองลาวเด้อท่านผู้ชมเด้อเสียดายเอาไปขายเมืองนอกเนาะ เมืองนอกนี่หน่วยละนะหลายสิบดอลเนาะ ตัวนี้หน่วยใหญ่กันหมดเขาเจ้าตัวนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ย บ่ถึกว่านี่ เขาอยากได้หน่วยนั้นพันได้หน่วยนี้ หน่วยนี้ก็ได้ท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะกินให้เบิ่งเด้อ กินไปนี่เลยว่ะแหละ กินได้ไหมล่ะ ท่านผู้ชมโอ้ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม โคตรคักเลย มักต้องนี่ อ่า หวานไว้หวานเนาะ ธรรมดามันบ่หวานว่ะ โอ้ อันนี้แนวหวานนะท่านผู้ชมเด้อ อืม อยากจุแจวกินก็ได้ท่านผู้ชมแต่ว่าเขาบ่มักจุแจวเนาะ อืม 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 มาเถอะ ຄັກດີທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ກໍເປັນເຮືອນອີກຫຼັງໜຶ່ງເນາະ ມັນແຕ່ວ່າເນີ້ຍມັນເປັນບ່ອນເກັບລົດເກັບຫຍັງນະທ່ານຜູ້ຊົມ ເປັນບ່ອນຈອດລົດຈອດຫຍັງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນອັນນະ <coughs> ເຮືອນຂອງແມ່ບ້ານນະທ່ານຜູ້ຊົມເດີ້ ອັນນີ້ມາຢ່າງເນີ້ຍຫົງ ອັນນີ້ມາຢ່າງຫົງ ມັນເປັນກິນຕີ ອືມ ໄມ່ມີ ມີໝາມີສາມຕົວເນາະ ອືມ ອືມ ໜໍ່ໄມ້ກໍມີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ครับกำลังอยู่วังเวียงนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะวังเวียงอ่ะนะประเทศลาวเนาะอ่าตอนนี้เรามาเล่นถ้ำปู่คำเนาะถ้ำปู่คำอยู่วังเวียงเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าตอนนี้เนาะเขาจะให้เบิ่งกันนะภาพบรรยากาศที่ว่านะอ่าบรรดานะพ่อค้าชาวขายเนาะเพิ่นจะมาขายแบบนี้เนาะขายแบบว่านะเครื่องอยู่ของกินเนาะแบบนะธรรมชาติธรรมชาตินะท่านผู้ชมเนาะแล้วเขาก็จะพวกนั้นเขาเจ้าก็จะเซารถเซาอย่างแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะอันน่ะวังเวียงนี่แนะนำเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าผู้ใดมักกันนะนะถ้าผู้ใดมักกันนะนะการผจญภัยเนาะการผจญภัยเนาะอ่าเมืองนี้ก็จะเป็นล้อมรอบด้วยภูเขาป่าไม้นะท่านผู้ชมเนาะอ่าท่านผู้ชมเนาะอันนั้นน่ะข้อยจะถ่ายบรรดาพ่อค้าชาวขายเพิ่นเนาะก็ขายเครื่องแบบนี้เนาะส่วนหลายก็จะขายสาลมสาลีมักนมมักนัดอย่างก็ว่ากันไปเนาะท่านผู้ชมเนาะวังเวียงนี่มันจะเป็นเมืองแบบจังซี่ท่านผู้ชมเนาะขึ้นกับปานาอ่าสวิตเซอร์แลนด์เนาะท่านผู้ชมเนาะเขาฮ้องว่าสวิตเซอร์แลนด์ของประเทศลาวนั่นเองท่านผู้ชมล้อมรอบด้วยภูเขาป่าไม้เนาะท่านผู้ชมเนาะเหมาะแก่การ adventure เหมาะแก่การผจญภัยเนาะหรือว่าพาสู้พาแฟนมานี่ขี่โหนสลอกสลิงเนาะหยังก็ว่ากันไป อ่าลองน้ำอ้อยบ่
เออเอาให้เพิ่น
อ่าท่านผู้ชมเนาะนะนะเดี๋ยวจะกินน้ำอ้อยให้เบิ่งนะท่านผู้ชมเด้อนี่ท่านผู้ชมเนาะน้ำอ้อยสดๆนะท่านผู้ชม
สดๆเย็นๆ
อ่ะเธอเธอกินแล้วปะ
ซื้อละ
นะนี่เพิ่นจะตำสดๆให้เราเอาจะส่งไปดองก่อนจะคนอ่านี่ท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือวิธีนะวิธีปั้นน้ำอ้อยได้นะท่านผู้ชมเนาะ
สลามมาขายเครื่องได้เข้ากองแล้วเนาะ
ฮะ
กล้อง
ได้เข้ากองนำเนาะ
จะดังเลยเนี่ยจะออกเข้าโลกแล้วมีมาเสีย
เออผู้ใดมาน่ะนะผู้ใดมาวังเวียงอ่ะอยู่ถ้ำภูคำเนาะ
อ้าวโฆษณาได้เด้อน้ำอ้อยสดๆจากสวน
เอออยากได้น่ะนะสนับสนุน สนับสนุนน่ะนะเพื่อนน่ะนะน้ำอ้อยสดๆเนาะร้อนๆอ่าท่านผู้ชมเนาะตอนนี้น่ะแขกส่วนหลายจะเป็นแขกน่ะภายในประเทศเนาะจะเป็นแขกคนลาวหรือว่าแขกน่ะพี่น้องเพื่อนบ้านเฮาอยู่ฝั่งไทยนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะจะมาหลายเนาะแต่ว่ายังบ่ทันมีแขกพวกยุโรปยังบ่ทันมาเทื่อเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ามามามา
เอาวะ
มาพี่
มา
ใส่บักนาวนี่เด้อ
ว่าเพิ่นอยากได้บักนาว
อันนี้นะพอเจนนี่ด้วยเด้อพอเจนนี่
นี่พอเจนนี่
<laughs>
สบายดีได้เลิศเลย
เออเจนนี่
เจนนี่
อันน่ะพอพอเจ้าพามาเที่ยวนี่เจนนี่เนาะอ่าไส้อันน่ะอ่า
เอาลูกนาว
อยากกินจะเปลี่ยน
สิบพันเด้เราอยู่หันกับสิบพัน
ทั้งหมดสิบพัน
ป้าดอกว่าสิบพัน
ท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านๆเนาะอ่าใครเคยกินบ่นี่เนาะอันนี้คือข้าวจีเนาะข้าว
กีทาไข่
เอ่อข้าวจีถ้าใครข้าวจีนี่ภาษาลาวอ่าแม่นข้าวเหนียวนะท่านผู้ชมแล้วมาเฮ็ดปิ้งๆของข้าวจีเนาะบ่แม่นอันบ่แม่นอันน่ะบ่แม่นขนมปังอันใด
เอาอันน่ะห้า
โอเค อันนี้ก็จะเป็นจีกล้วยเนาะอันนี้ก็จีมันอันนั้นก็สาลีเนาะท่านผู้ชมเนาะสาลีเนาะอืมเพิ่นก็จะขายนี่นำหมากนัดหมากพุกเนาะอันนี้หมากพุกส้มโอเขาอยู่เมืองลาวเขาฮ้องหมากพุกเด้อท่านผู้ชมเด้อหมากส้มโอเนาะก็จะมีหมากเงาะเนาะอ่าลำไย
เอา
ໂອເຄເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືເຖົ້າແກ່ໃຫຍ່ເນາະ ມື້ນີ້ນະ ທຣິບເຮົາມື້ນີ້ເນາະ ແມ່ນນະ ອ່າ ໄດ້ການອ່າສະໜັບສະໜູນໂດຍເພິ່ນນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ເພິ່ນພາເຮົາທ່ຽວເນາະ ເຮົາກໍໄປພັກໂຮງແຮມບ້ານພັກເພິ່ນເນາະ ຢູ່ອັນບ້ານພັກຊື່ບ້ານພັກຫຍັງ
ໂຮງແຮມສີສະຫວາດ
ໂຮງແຮມສີສະຫວາດເນາະ ຢູ່ວຽງຈັນນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຖ້າຜູ້ໃດມາເນາະ ອັນມາແຕ່ເມືອງນອກນະເນາະ ຫຼືວ່າມາແຕ່ໄສກະຍາ ມາແຕ່ໄທກະຍາເນາະ เอฟ ซี ເນາະ ຖ້າມາວຽງຈັນຕ້ອງອັນບ້ານພັກສີສະຫວາດເດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ
ໂຮງແຮມສີສະຫວາດ
ເອີ ໂຮງແຮມ ໂຮງແຮມສີສະຫວາດ
ບ້ານພັກເປັນບ້ານພັກເປັນສຸວັນນາ
ເອີ
ເອີຍນະ
ເອີ ວ່າຜິດຂໍໂທດ <laughs> ຂອງເພິ່ນໂຮງແຮມໃຫຍ່ກ່ອນບ້ານພັກນັ້ນເອງເນາະ ໂອເຄເນາະ ເຮົາໄປເຮົາໄປນະ ດາວເກດເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພິ່ນເປັນໂຮງແຮມເນາະ ເພິ່ນກໍຖ້າຜູ້ໃດຕ້ອງການນະ ລົດເຊົ່າລົດຫຍັງເນາະ ເພິ່ນກໍສາມາດອັນນັ້ນໃຫ້ໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່ານະເນາະ ຂໍຝາກນຳເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເປັນຜູ້ສະໜັບສະໜູນເຮົາເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ໂອເຄເນາະ ແລ້ວຄ່ອຍເຈີກັນໃໝ່
ອ່ະ ໄປພາກເຈົ້ານະ
ເອົາ ເຂົາຈະເຂົາກິນນີ້ບໍ່ໃຫ້ເອົາເຂົ້າໄປອັນນີ້ໄດ້ป่ะ
ได้ ห้ามบ่ให้เอาเครื่องดื่มและอาหารทุกชนิด
อ๋อ นี่ท่านผู้ชมเนาะ
ว่า
เอาของกินมาแซงหั่นนะ
อ๋อ โอເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ກໍຄືນ້ຳອ້ອຍສົດນັ້ນເອງເນາະ ກິນໃຫ້ເບິ່ງກັນ
ນີ້ມັນขิงดำ กินเป็นยา ยาไล่ลม ยากระเพาะ
ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທຳມະຊາດຖ້ຳປູຄຳເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ Blue Lagoon and ພູຄຳ Cave ນັ້ນເອງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ
บ่บ่นับไว้นะบ่บ่นับไว้นะ
ເທົ່າໃດກໍປີເທົ່າໃດ สี่พัน ອ່ະອ່ະຮະ
แม่นบ่
ນີ້ນະ
แกงแกงน้ำแกงน้ำเที่ยวบ่ได้แกงน้ำดี
ເອົານີ້ນະເວ
ไก่กันที่แปดแม่นบ่แปด
ຮະ
แม่นแปดผู้หนึ่งบ่มา
พอที่บอก
เจ็ด
ອ່າທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ກ່ອນທີ່ຈະເຂົ້າໄປເນາະ ມັນເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ຊື້ຊື້ປີ້ກັນເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ
นับจังได๋เป็นเก้า
อ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านับอีกบ่ดู
บ่นับเลยแม่นะแม่นะทั้งเบิดทั้งมาที่คนมา
อันนี้เคยมาละจื้อได้บ่มากินข้าวอยู่ในหันเนี่ยกินข้าวอยู่กระตุกตอนนั้นเฮามาน่ะเออแล้วก็ยังมีคนอาบน้ำ
ໄປໄປໄປ ນີ້ກັບຜູ້ສາວເນາະ ຜູ້ສາວມີມີແຕ່ຜູ້ງາມ <laughs> ຜູ້ສາວໄປຫຼິ້ນນ້ຳມາ ອັນນີ້ກໍຄືໝ່ອງອັນນັ້ນນະຮ້ານອາຫານນັ້ນເອງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ลืมเอาไฟลืมเอาอันนั้น
ส่งมาลอยน้ำตอนท่านผู้ชมนะ
มีขายตัวเขาจะมีขายตัว
บ่โดดนั่นแหละสุดว่ายน้ำเฮาน่ะ
อ่าท่านผู้ชมเนาะนะตัวนี้เนาะเขาก็บ่ได้เอาชุดมันนั่นเองเนาะบ่ได้ตั้งใจที่จะมาเนาะถ้าเอาชุดมันนี่สิลอยน้ำจักบาทท่านผู้ชมเอ้ยเสียดายเนาะน้ำธรรมชาติน้ำเย็นนะท่านผู้ชมเนาะโอ้มีป่าแน่
นี่เรื่องป้ายไหมเนี่ย
หือ
มีป้ายเนี่ย
ไหน
บ้าแข่งหนาวล่ะ
โอ้นี่ท่านผู้ชมโอ้
ปลาหลามได้เหรอ
ว้าวท่านผู้ชมอันนี้อันนี้บ่ได้เป็นป่าเลี้ยงนะท่านผู้ชมอันนี้ป่าธรรมชาติเนาะอืม
ว่าสิมาเบิ่งเงินเกาหลียังบ่มาฝรั่ง
<laughs> เราจะมาเบิ่งสาวใส่บิกินี่เนาะโอเคนะท่านผู้ชมเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้เราเนาะสำหรับในการให้คลิปต่อๆไปอ่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย